สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับลุงสนนะครับอย่าลืมย้ำไว้เลยนะครับเรื่อง SAT ต้องลุงสนวันนี้เนี่ยเราจะมาตอบคำถามข้อข้องใจที่เด็กแล้วก็ผู้ปกครองหลายท่านเนี่ยนะครับมีความเห็นคิดอยู่ในใจตลอดเวลา ไม่เคยสอบเลยนี่รู้สึกกังวลว่าจะสอบไม่ผ่านเพราะเห็นใครๆก็ไปสอบแล้วกว่าจะผ่านก็ต้องใช้จำนวนหลายครั้งเลยสมัยก่อนเรียกว่า SAT เฉยๆ SAT ณวันนี้เนี่ย SAT ที่ใช้สอบอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า New SAT New SAT ถ้าเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยเป็น OSAT ข้อสอบ2 part นี้นะครับแตกต่างกัน SAT เดิมเนี่ยความยากที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือคำศัพท์จะมีคำศัพท์ที่ต้องใช้สอบในตอนนั้นเนี่ยนะครับเยอะและจะมีคลังศัพท์ที่ทุกคนต้องท่องจะมีศัพท์อยู่1ใน3นะครับที่จะออกเฉพาะ SAT เท่านั้นเองพอไม่สอบก็ไม่ใช้อีกเลยศัพท์เหล่านี้ก็หายไปเลยจากชีวิตแต่ทีนี้เปลี่ยนมาเป็น New SAT เนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าถามความยากกับคนที่เคยผ่าน OSAT มา New SAT เนี่ยจะบอกง่ายมากง่ายจนกระทั่งหลายคนเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเกิดความประมาทและคิดว่าอ๋อใครๆก็บอกง่ายส่วนคนที่บอกว่าเอ๊ยยังยากอยู่ก็คือยากในที่นี้หมายถึงเขาต้องการคะแนนที่สูงมากเช่นต้องการ 1,400 แต่สำหรับคนที่ต้องการ 1,250 นี่อันนี้เรื่องธรรมดาเลยครับอยู่กับเรานี่คะแนน 1,300 ขึ้นไปอยู่แล้วครับถ้าเราไม่เคยสอบนี่นะครับไม่ต้องกังวลเลยครับให้นัดเข้ามาคุยนะนัดมาพบผมและเราจะอธิบายให้ฟังทั้งหมดเลยครับตั้งแต่แรกเลยว่า SAT คืออะไรข้อสอบ SAT ประกอบด้วยอะไรแล้ววิธีการทำคะแนน ให้ได้คะแนนตามต้องการเนี่ยจะต้องทำอย่างไรเราจะเห็นชัดเจนเลยครับเด็กจะมองเห็นเหมือนกับอยู่ในอุโมงค์มองไม่เห็นแสงสว่างพอคุยกันเสร็จเนี่ยเขาจะเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นะครับชัดเจนเลยว่ามันก็ไม่ยากอย่างที่คิดแล้วประจวบกับเรามีระบบการดูแลและเรามีการสอนเนื้อหาที่ครูฮ้วงชำนาญมากในการถ่ายทอดเนื้อหา SAT SAT ออกมาเนี่ยชัดเจนแล้วก็ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นดังนั้นถ้าไม่มั่นใจนะครับไม่เคยสอบเนี่ยแนะนำครับโทรเข้ามานัดผมแล้วก็มาพบมาคุยกันถ้าอยู่ต่างจังหวัดบ้านไกลก็ขอคุยทางไลน์หรือซูมก็ได้ครับดังนั้นยืนยันตรงนี้นะครับว่าถ้าไม่เคยสอบไม่ต้องกังวลครับมาหาเราเราดูแลให้ครับก็เหมือนอย่างที่บอกแล้วครับถ้าเรื่อง SAT ต้องลุงสนครับ